อ๋อ แปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีผมเกศเสพสวัสดิ์ปาลกวงศ์ณอยุธยาสวัสดีคุณผู้ชมครับสวัสดีโค้ชครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาเจอคุณผู้ชมในท่ายืนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ขออนุญาตอัปเดตล่าสุดครับพี่ตูนบอดี้สแลมครับตอนนี้ยอดบริจาคครับจากเมื่อเช้าที่เราได้รายงานไปแล้วตอนนี้เกิน
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบห้า ล้านบาทไปแล้วนะครับแล้วก็อย่างที่บอกก็คือพี่ตูนบอกว่า ถ้าถึงกำหนดเกิน ยี่สิบ ล้านจะโกนหนวดวิ่ง
อ่า
ซึ่งน่าจะโกนกันเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะแต่วันนี้พักหนึ่งวันใช่ไหมคะ
วันนี้พักหนึ่งวันนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าระยะทางตอนนี้ครึ่งทางแล้วครับสองร้อยกิโลเมตรอีกสองร้อยกิโลเมตรกับอีกสี่วันสุดท้ายนะครับก็เอาใจช่วยพี่ตูนทำให้สำเร็จ
ค่ะ
ฟังเสียงพี่ตูนกันก่อนเลยดีกว่าครับ
เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่ทุกคนเดินทาง เดินทางไปเดินทางกลับ ก็ตรงนี้เป็นส่วนสำคัญที่เราให้ความสำคัญเนาะกับกับการสัญจรไปมาของของของคนทุกคนเพราะว่าเลนตรงนี้มันเป็นเลนสวนสองเลนซึ่งมัน มืดด้วยอันตรายผมว่าอันตรายก็คิดว่ายก ไปวันที่เจ็ดดีกว่าพรุ่งนี้พักหนึ่งวันรถมันยังหนาแน่น
คือห่วงเรื่องความหนาแน่นบนท้องถนนมากกว่า
ใช่ใช่ไอ้เรื่องความมืดเนี่ยเราเราวิ่งมืดมืดกันมาทุกวันอยู่แล้ว เราตีสามตีสี่ออกกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับวันนี้ที่หัวหินสุดยอดมากแบบเป็นบรรยากาศที่ไม่เคยเจอในชีวิตมาก่อนขอบคุณ
ครับ นั่นแหละครับก็เลยทำให้ล่าช้าเพราะว่าเรื่องการจราจรแล้วก็การเข้าถึงเป้าหมายคลาดเคลื่อนผิดเวลานะครับ
ค่ะพอดีวันหยุดยาวนะคะ
ครับผม
จะเดินทางเยอะหน่อยวันนี้พี่ตูนก็เลยหยุดก่อนหนึ่งวัน
ครับแล้วก็จะรายงานความคืบหน้าของพี่ตูนกันเรื่อยๆนะครับอาจจะช่วยพี่ตูนครับเพราะตอนนี้เห็นว่าแข้งขาก็เริ่มเจ็บแล้วนะฮะแต่ก็เหลืออีกครึ่งทาง
ค่ะ
น่าจะไม่มีปัญหาแล้วก็รายชื่อในเรื่องการบริจาคนะครับเบอร์บัญชีก็ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนี้แล้วนะครับ
ค่ะ
รายละเอียดทั้งหมดใน บอดี้สแลมแบนด์ ดอท คอมย้ำอีกทีนะฮะ
ค่ะ
และตอนนี้แขกรับเชิญของเรานะครับโอ้โหมากันเพียบเลยสวัสดีครับต้อนรับทุกคนเลยนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีฮะสวัสดีครับ
ทั้งหมดนี้คือผู้ชนะจาก La Banda Thailand
ค่ะ
ซีซั่นหนึ่งซุปตาบอยแบนด์นะครับ
ถูกต้องฮะนะ
ครับผมคุณนุ้ยครับเอ๊ะถ้าที่เราทราบเนี่ยปกติผู้ชนะจากรายการนี้ต้องมีห้าคน
ใช่
ทำไมงอกมาเป็นแปดเลยล่ะครับ
เอ่อคือเริ่มต้นจากสถานการณ์ภายในประเทศของเราก่อนนะครับเลยทำให้รายการของเราเล็งเห็นว่า
ผม ครับผม
ไม่ไม่น่าจะมีการแบบเอ่อแข่งขันต่อ
ครับ
เพราะการแข่งขันต้องมีการโหวตมีการอะไรมากมาย
ครับ
และเราก็เห็นว่าน้องๆทั้งแปดคนของเราที่เราคัดมาในถึงในช่วงเวลาตอนนั้นเนี่ย
ครับ
มันกลมกล่อม
ครับ
มันเข้ากัน
ครับ
มันน่าจะไปด้วยกันได้
ครับ
ก็เลยเป็นแปดหนุ่มนี่ฮะ
สายตาคุณมุ่งมั่นมากๆ
มุ่งมั่นเลยฮะ
คุณจริงจังกับงาน
ทำงานกับผู้ชายจะเป็นอย่างนี้ฮะนะ
นั่นแหละครับเพราะฉะนั้นให้น้องๆทั้งแปดคนแนะนำตัวกันทีละคนเลยดีกว่า
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อซีเกม
ซีเกมนะครับโอ้ครับอ่ะต่อไปครับ
สวัสดีครับผมชื่อหยิมกี้ครับ
ฮะ
หยิมกี้
หญิงกี้
หยิมกี้
ใช่
ซีเกมหยิมกี้ผมไม่อยากลุ้นชื่อคนที่สามเลยนะฮะต่อไปเลยฮะ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนิวครับ
อ่า
นิวครับผม
สวัสดีครับ ชื่อโชตะ
โชตะครับ
สวัสดีครับ ชื่อบอบอสครับ
ฮะ
บอบอสครับผม
วอบอสครับผม
ฮะ
สวัสดีครับ ชื่อเต็มครับ
เต็มครับ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อชัยทัศน์ครับ
ครับผม
สวัสดีครับ ชื่อลำครับ
ลำนะครับอ่ามีเต็มที่ดูเต็มอยู่คนเดียวเลยนะฮะเพราะนั้นชื่อจะฟุ้งฟิ้งเก๋ไก๋บอกคุณผู้ชมฮะวันนี้แฟนแฟนแฟนคลับของบรรดาทั้งแปดคนนี้มาอยู่ในรายการเราด้วยนะฮะ
ครับผม
ใช่คึกคักเลย
เดี๋ยวนี้ไม่ธรรมดาแล้วฮะประกวดเสร็จปุ๊บมีแฟนๆคลับมารอตั้งแต่ตีสี่ตีห้า
ครับ
อืม
มารอน้องๆเมื่อเช้าเขาเขาไปแต่งหน้ากันมา
ฮะ
นะเตรียมตัวเตรียมตัวมารายการนี้
โอ้โหก็เรียกว่าเป็นแฟนคลับที่ติดตามมาตั้งแต่การแข่งขันแล้ว
ใช่
แปดคนนี้รวมตัวกันในนามของบอยแบนด์ที่มีชื่อว่า
Chance ฮะ
Chance
ใช่แปลว่าโอกาสฮะ
ที่แปลว่าโอกาส ค่ะ
อ่า
เพราะว่าโปรเจกต์ของเราเนี่ยก็คือถ้าผู้ชนะนะฮะผู้ชนะของเราจะได้รับเงินรางวัลหนึ่งล้านบาท
ครับผม ครับผม
นะฮะรวมถึงได้มีซิงเกิลหนึ่งซิงเกิลกับ G-Man Grammy ด้วยใช่ฮะ
อ่าซึ่งตอนนี้ในส่วนของซิงเกิลนี้อยู่ในขั้นตอนของการทำเสร็จเรียบร้อยละ
เรียบร้อยแล้วฮะเรียบร้อยชื่อเพลงว่า
ไม่ต้องคาดหวังครับ
ไม่ต้องคาดหวัง
ไม่ต้องคาดหวังคืออย่าคาดหวังกับเพลงของเรา ไม่ใช่อย่างนั้นฮะไม่ใช่อย่างนั้น
ฮะ ครับ
ไม่ต้องคาดหวังคืออธิบาย
คือ ชื่อเพลงไม่ต้องคาดหวัง แต่ว่าถ้าถ้าฟังเนื้อหาใจความดีๆแล้วก็เราจะรู้เลยว่าเหมือนกับเพลงจะเหมือนกับขอโอกาสจากแฟนๆว่าแบบ
เออ
ให้โอกาสเราได้พิสูจน์สักครั้งได้ไหมว่า
เราเพราะเราคือบอยแบนด์วงล่าสุดของเมืองไทย
ครับ ครับผม
คือ แปดคนฮะนะเป็นถือว่าเป็นแบบว่ากลุ่มบอยแบนด์ที่มีจำนวนคนที่มากที่สุด
ครับผม ทำให้ผมนึกถึงสมัยก่อนเรามีทีมเอสเกรด เอ ก็ประมาณแปดคนเหมือนกัน
ฮะฮะ ใช่ใช่ฮะ
ค่ะ
ฮะ
อันนี้คือวงน้องใหม่อาจจะไม่เน้นคุณคุณภาพเราเน้นปริมาณนะ
คุณพูดอย่างนี้สิฮะผมว่า
อ๋อเน้นทั้งคุณภาพและเน้นทั้งปริมาณด้วย
ผมบอกเลยว่าทีวีทันเดอร์ไม่เลือกคุณเป็นพิธีกรในซีซั่นสอง
อ๋ออย่าอย่าอย่าสิฮะเดี๋ยวก่อนสิฮะ
ฮะ ทีวีทันเดอร์พิจารณาชายผู้นี้ด้วยนะฮะแล้ววันนี้แน่นอนแชนมีเพลงมาฝากเรา
Chance ฮะใช่
เป็นเวอร์ชั่น a cappella version นะฮะนั่นคือเพลงต้นไม้ของพ่อ
ใช่
เราให้น้องๆแสดงความสามารถกันก่อนเลยดีไหมครับ
ครับ
เชิญเลยครับ
นานมาแล้ว พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา เพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาว และคอยเป็นร่มเงา ปลูกไว้เพื่อพวกเราทุกๆคน เพื่อเราทุกๆคน พ่อใช้เหงื่อและน้ำ ลดลงไป ลดลงไปลดลงไป เพื่อให้ผลิดดอกใบออกผล ให้เราทุกๆคน เราทุกๆคน โตอย่างร่มเย็นในบ้านเรา ผ่านมาแล้วเจ็ดสิบปี ต้นไม้นั้นสูงใหญ่ ลมแรงเท่าไรก็บรรเทา ออกผลให้เก็บกิน แตกใบเพื่อให้ร่มเงา คอยดูแลเรา ให้เรายังมีวัน ต่อไป จนวันนี้ ใต้เงาแห่งต้นไม้ต้นใหญ่ ลูกได้อยู่ได้คอยอาศัย คอยอาศัยอยู่ แผ่นดินยังกว้างไกล แต่เหมือนว่าหัวใจพ่อกว้างกว่า ลูกที่เกิดตรงนี้นั้นยังอยู่ และยังอยู่เพื่อคอยรักษา คอยรักษา จะรวมใจเข้ามา จะมีเพียงสัญญาในหัวใจ เป็นคำสัญญาจากหัวใจของเรา จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูก ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ สืบสานและติดตาม จากรอยที่พ่อตั้งใจเหงื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อยังงดงาม จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูก ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ สืบสานและติดตาม จากรอยที่พ่อตั้งใจเหงื่อเราจะเทไปจากหัวใจ เมื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อยังงดงาม
นี่ก็คือผู้ชนะจากรายการ La Banda Thailand ซุปตาบอยแบนด์นะครับ
ฮะฮะ
ต้องบอกเลยว่า แปด คนก็ แปด สไต นะครับคุณนุ้ย
ใช่ฮะไม่ได้ผ่านเข้ามาง่ายๆ เพราะว่ากรรมการของเราเคี่ยวมากพี่ม้าอรนภา
ครับ ครับ
คุณนิวคุณจิ๋วคุณว่าน
ฮะ
ทุกคนก็คัดนอกจากคัดของดีๆเข้ามาแล้ว ก็คัดของดีๆออกไปหลายคนอยู่เหมือนกัน
ครับ โดยเฉพาะคุณม้าอรภาที่ไม่เคยชอบใครเลยนะครับในชีวิตนี้นะฮะต้องบอกแบบนี้
<laughs> นะ นอกจากไม่ชอบใครแล้ว ใครไปบงการชีวิตนางไม่ได้
ครับ
จะบอกมาเอาคนนี้ถ้านางไม่ชอบนางก็บอกว่าฉันไม่เอา
<laughs> ครับ
ฉันฉันก็เลยเลือกแปดคนนี้มาแบบนี้ฮะ
นั่นเลยฮะแปดแบบแปดสไตล์เลยซีซั่นสองปีหน้าปีหน้านี่เตรียมตัวยังครับคุณนุ้ยครับ
มีแน่นอนฮะนาได้ติดตามมาแน่นอนฮะ
ครับ แต่ทางทีวีทันเดอร์พิจารณาพิธีกร
ไม่ไม่ฮะไม่ฮะ
คืออยู่แน่นอน
อยู่แน่นอนฮะ
อ่ะมาถึงตรงนี้ครับน้องๆทั้งแปดคนก็เราจะได้เห็นหน้าเห็นตากันบ่อยขึ้นในวงการเพลงในวงการบันเทิงนะฮะไม่แน่อาจจะมีบางคนมาเป็นนักแสดงช่องสามของเรา
อ่า เล่นละครด้วย
ก็เป็นได้นะฮะฝากเนื้อฝากตัวกันคนละนิดคนละหน่อยไหมครับหรือใครจะเป็นตัวแทนของพวกเราดีครับเพราะว่าเวลาน่าจะไม่พอ
อ่าตัวแทนดีกว่าค่ะ
ใครเป็นตัวแทนดีฮะ
โอเค
ครับเชิญครับ
ก็วันนี้นะครับผมขอเป็นตัวแทนของทั้ง แปด คน ก็ขอขอบคุณแฟนคลับด้วย แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาตั้งแต่เอ่อรอบออดิชั่นเลยละกันนะครับ ก็วันนี้ก็พวกเราทั้ง แปด คนก็จะมาฝากผลงาน แล้วก็มาขอโอกาสสักครั้งหนึ่งจากทุกๆคนที่ติดตามพวกเราอยู่นะครับ อยากให้คอยเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ จากพวกเราในนามวง CHANCE นะครับซิงเกิลแรกของเราชื่อว่าไม่ต้องคาดหวังนะครับ ก็เอ่อยังไงก็ติดตามชมกันได้ใน YouTube Channel ของ ที วี Thunder แล้วก็เพจ La Banda Thailand ด้วย
ขอบคุณวงแชนนะครับที่มาร่วมในรายการนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
นุ้ยด้วยนะครับ
ค่ะแล้วเราลากันไปตรงนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมครับ เรียบร้อยครับ
หนาวอ่ะ
แล้ว ไปวางอ่ะ
ขอบคุณนะครับ
เรื่องไม่ดีเลยครับ
ขอบคุณนะครับ
มาน้องถ่ายรูปด้วยกันครับเชิญครับ
สักสักหายหน่อยนะ
มามาเชิญเลยครับเชิญเลยครับ ไปไหนไปไหนไปไหนเลยเลยได้ไปเส้นนี้ฮะ แนวแนวยืนเมื่อกี้เลยฮะ
เดินซ้อนไหลซ้อนไหล
เอ๊ะนี่จัดวงแบบระบบอเมริกันบอยแบนด์หรือเกาหลีบอยแบนด์ฮะใครใครใครรู้ฮะ
สักว่าไง อเมริกันครับ
อเมริกันบอยแบนด์นะโอเค
หน้าหน้าตาก็เกาหลีอยู่
จ้า
หาเรื่องไม่ได้ออก
ยิ้มเลยครับ หน้ายิ้มที่ได้มา
ขอกล้องรายการนะครับหนึ่งสอง ครับนะครับ หนึ่งสอง โอเคครับ
อ่ะเดี๋ยวต้องนะครับขอโทษนะครับ
โทษครับ
เราเรียงไกลอ่ะ อ่ามันเป็นเลนส์ fix อ่ะกล้องกล้องติดอยู่ไหม อยู่อยู่ ติดถ่ายได้เลยไม่ได้เลยขออนุญาตถอยได้ไหมครับเลนไกลนิดนึง
ผิดที่เลน
ผิดที่เลน อ่ะกล้อง
สั่งเขาถ่ายกันได้ทุกกล้องยกเว้นกล้องเราอ่ะ
เกิดความรู้สึกผิดขึ้นมาเลยครับ เดี๋ยวกล้องนี้ดีกว่าครับ
พร้อมนะครับ
ดึงดึงโชว์ยิ้มหน่อย
สอง
โชว์ยิ้มหน่อย
เอออีกรูปนะครับ
แฟนคลับฝากแชร์
โอเคน้องๆขอบคุณมากครับ ครับผมเดี๋ยวขอสัมภาษณ์เล่นหลวง หน้าวอน ดีครับ
คุณพี่สัมภาษณ์ด้วยก่อน
พี่สัมภาษณ์ได้ไหม หรอ ไม่นะไม่รู้สึกอะไร ตายอย่างนี้แล้ว ต้องสัมภาษณ์ไหม
ด้วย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 
เนี่ยกล้องเนี้ยเขาต้องคิดอะไรกับฉันเนี่ย
เขาตามตลอด
ตามตลอดเลยสัมภาษณ์ได้วันนี้ไม่มีใครมาใช่ไหม วันนี้ไม่มีใครมาเยี่ยมใช่ไหม
รู้ เออ ยืน
ร้องไหมร้องไหม
ไม่งั้นมันจะ เออชั้นเดียวพอ บอกว่าสูงแล้วจะขึ้นทำไมล่ะ
เดี๋ยวให้ร้องท่อนเพลงเพลงของเราสักท่อนหนึ่งได้ป่ะ
ได้ฮะได้
แบบว่ามี เดี๋ยวนับสามสี่
ก็ไม่ควรมีนุ้ยอ่ะตรงนี้ อ่ะงั้นนุ้ยยืนอย่างนี้ก่อนงั้นนุ้ยยืนอย่างนี้ดีกว่า
อ่ะได้ บอสลงมาไหมมันจะยิงเขา
กล้องนี้นะครับเดี๋ยวนับสามสี่แล้วขึ้นท่อนฮุกพร้อมกันเลยนะครับ
นี่คืออะไรอันนี้คืออะไรไลฟ์ โอ้ยตายแล้วทีวีทันเดอร์เขาเนาะ
พร้อมนะครับสามสี่เริ่มครับ
ฉันขอโอกาสจากเธอแค่สักครั้ง และไม่จำเป็นต้องคาดหวัง แต่จะขอจริงจังให้เธอดู ฉันขอโอกาสจากเธอเพียงครั้งเดียวถ้าเธอจะเลี้ยวมามองว่าฉันจริงๆนั้นเป็นยังไงต่อให้ต้องบุกน้ำลุยไฟฉันก็ยอม
ว้าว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  และนี่คือ CH8NCE จาก La Banda Thailand ฮะ ได้แล้วอุตส่าห์ส่งซะใหญ่เล่นซะเบาเชียว CH8NCE จาก La Banda Thailand สวัสดีครับใน แปด คนที่ผ่านเข้ารอบมาถึงรอบสุดท้าย แล้วก็มารวมวงกันฮะ
ครับ
ครับอ่ะแนะนำตัวหน่อย
ครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมนิวครับผม
ครับซีเกมครับ
ยิมกี้ครับผม
ลำครับผม
โชตะฮะ
บอบอสครับ
เต็มครับ
เชยทัศน์ครับผม
โอเค เป็นไงบ้างครับ วันนี้มากัน แปด คนในในฐานะผู้ชนะแล้วก็มาเป็นวงเดียวกัน ความรู้สึกแตกต่างจากตอนที่มาครั้งแรกหรือเปล่า วันวันนั้นใครใครมามาครบทุกคนบ้างวันนั้น
ครับก็คือตอนที่เรามาครั้งแรกครับมันจะเป็นการมาเพื่อโปรโมทรายการมาเพื่อเชิญชวนให้ทุกคนดูการแข่งขันของพวกเราครับ แต่ว่าในครั้งนี้ครับเรามาเพื่อโปรโมทเพลงของเราจริงๆครับก็คือเป็นผลงานที่เราจะทำออกมาในสู่สู่สาธารณะจริงๆครับก็คือมันมันก็มีความตื่นเต้นคนละแบบกันเหมือนกัน แต่ก็คือยังไงเราก็รู้สึกดีใจครับที่สุดท้ายเราก็ได้กลับมาในในเวทีในในในรายการนี้ครับ
ครับ จากที่ตอนแรกเป็นผู้เข้าแข่งขันต้องแข่งขันกันแต่ตอนนี้เราเป็นวงเดียวกันแล้วความรู้สึกมันแตกต่างยังไงบ้างครับ
อืมอาหยิมกี้
ก็จริงความรู้สึกก็ไม่แตกต่างกันครับเพราะปกติเราก็รู้สึกเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วอ่ะก็มันไม่ใช่การแข่งขันมันแบบเป็นการแบบ
ทำงานร่วมกัน
ทำงานร่วมกันแล้วสนิทกันมากขึ้นอะไรประมาณเนี้ยครับ
งั้นไม่เอาตังค์ใช่ไหม
อ๋ออันนี้อันนี้คนละเรื่อง
เอ่อแค่หารแปดก็น้อยอยู่แล้วนะ
ใช่ใช่
ถ้าไม่เอาอีกอ่ะนึกออกมาอ่ะ
โอเค จากการที่ไปผ่านการครับอ่าเขาเรียกว่าอะไร
ออดิชั่น
ค
คำอ่ะเรียน
ำอ่าอะไร
อะไรดีฮะคุณ บอกหน่อยสิฮะ
ถูกคณะกรรมการ
ขัดเกลา
อ่าขัดเกลามามีมีได้เรียนรู้อะไรบ้างมีมีการพัฒนาอย่างไรบ้างแต่ละคน สิ่งที่ได้จากลาเวนด้าไทยแลนด์
เต็มน่าจะได้
ครับผมเราก็ได้ในเรื่องของการแบบการทำงานกับผู้อื่นครับผมการทำงานเป็นทีม แล้วก็การรู้จักวางตัวในสังคมครับผมเรื่องร้องเพลงด้วย เรื่องนี้เขาไม่พูดแล้วไหมครับผมประมาณนี้ครับ
ครับพี่นุ้ยนะครับทำงานกับน้องๆ สุดท้ายแล้วมาเหลือแปดคนสุดท้าย
สนุกมาก มีความสุขมากฮะแล้วลุ้นไปกับทุกๆ คนเลย แล้วก็มันเป็นการคัดเลือกที่ต้องบอกเลยว่าเราต้องยอมใจกรรมการจริงๆ เพราะกรรมการเด็ดขาดแล้วก็ไม่ยอมให้ผ่านไปง่ายๆ กว่าจะได้ แปด คนนี้มาก็คือ โอ้โห ขับเคี่ยวแล้วก็ตบเขาตบตีเหรอเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าตบตีกันอะกรรมการนะฮะสี่คนตรงนั้นอะก็แบบว่าเลือกกันแบบเต็มที่ฮะก็เลยได้ แปด คนนี้มาฮะแล้วบอกเลยว่าเป็น แปด คนที่มีคุณภาพจริงๆ แล้วก็เป็นการรวมตัวกันที่แบบว่ากลมกล่อมที่สุด เพราะว่าเรามีทั้งแบบสายร้องเอ่อมีสายเต้นสายแรปมีทุกๆ สายที่รวมอยู่ในนี้ฮะเออใครอยู่สายไหนบ้างอะลำสายอะไร สายสิญ ไปรับน้ำมนต์ตรงนั้น เออลำอย่างลำนี่ก็เป็นคนถูกโหวตเข้ามาโหวตกลับเข้ามาเป็นไงบ้าง
ก็
อุ้ยแต่ถามถามแทน
ก็ต้อง
เต็มที่เลยครับพี่นุ้ย
ขอบคุณทุกคนที่ทำให้ลำได้กลับกลับมายืนตรงนี้ ถ้าไม่มีคนทั่วประเทศโหวตให้ลำเข้ามาก็ ในแชทนี้ก็จะไม่มีลำ
อ่า
ครับก็ขอบคุณมากครับผม
นี่ฮะอันนี้เป็นเป็นคนสุดท้ายที่ได้กลับเข้ามารวมเป็น แปด คนตรงนี้ฮะ ส่วนคนที่อยู่ยงคงกระพันที่สุดแบบว่า เอาน้ำราดก็ไม่ลง ก็คือโชตะ เป็นโชตะที่สวัสดี
ครับผม
คนนี้แบบว่าอยู่ปากเหวตลอดเวลาแต่ว่าดวงแข็ง
คือถูกพิธีกรแช่งทุกรอบ แต่ก็ผ่านไปได้ทุกรอบครับก็รู้สึก
รู้สึกว่าทำไม
อึ้งครับ
ทำบุญมาดี
ทำบุญครับปีที่ผ่านมาที่แบบว่าเก้าวัดครับ
บนไว้กี่ที่ครับถามว่าบนไว้กี่ที่
บนไปทั่วรังสิตครับ
อย่างบอบอสนี่ก็เป็น green light จากพี่จิ๋วเนาะ
ใช่ครับ
เอ่อพี่จิ๋วเป็นคนตบไฟให้กลับเข้ามาแล้วในที่สุดก็อยู่จนถึงวันสุดท้ายตรงนี้
ใช่ครับ
เออเป็นไงบ้างฮะรู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจครับผมจากที่แบบแรกๆคือไม่ไม่คิดว่าจะจะผ่านมาขนาดนี้ครับ แต่ว่าก็ได้พิสูจน์ในหลาย ๆ อย่างในหลาย ๆ รอบการแข่งขันว่าเฮ้ยว่าเราก็ทำได้จนสุดท้ายมายืนอยู่จุดๆนี้ได้ครับผม
ฮะเต็มก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เอ่อทุกคนพูดถึงนะฮะว่าเฮ้ย
ในทางที่ดี
ในทางที่ดีว่าจะร้องได้ไหม
ขอบคุณครับ
แต่เขาเป็นสายสายเต้นเป็นแบบ leader ของของทีมได้ เพราะว่าเขานำเต้นได้เออแล้วก็แล้วก็แรปแรปเขาดีมาก
ครับขอบคุณครับ
อ่ะโยนไปก็พูดพูดเลยหน่อย
ก็
เขาใช้หรือเปล่า เอาตรงๆอ่ะเขาใช้หรือเปล่าที่พูดไปเนี่ย
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เดี๋ยวไปตัดเอาเนาะ
ตัดออก
โอเคครับ ก็ทุกรอบที่ผ่านมาเจมก็พยายามพัฒนาตัวเองครับ แล้วก็พยายามทำให้มันเต็มที่มากขึ้นเรื่อยๆครับผม
ฮะฮะแล้วก็มีไททัสมีนิว มีซีเกม มีหญิงกี้นะฮะ ก็เป็นแนวหล่อๆ ประจำวงกันไป
ถูกครับ
เออ
โอเคเดี๋ยวให้ฝากติดตามผลงานมีช่องทางไหนที่ติดตามผลงานของเราวง CHANCE ได้บ้าง
โอเคครับก็เอ่อฝากซิงเกิลใหม่ล่าสุดของเราเป็นซิงเกิลแรกนะครับ ของเราทั้งแปดคนวง CHANCE นะครับชื่อเพลงว่าไม่ต้องคาดหวังนะครับ ก็ยังไงก็ลองเอ่อให้โอกาสพวกเราแล้วก็เปิดใจฟังเพลงนี้ดูแล้วคุณอาจคุณอาจจะหลงรักเราขึ้นมาก็ได้นะครับแล้วก็ยังไงก็ขอขอบคุณแฟนคลับทุกคนแล้วก็คนที่ติดตามมาตั้งแต่รอบออดิชั่นเลย แล้วก็อยู่ข้างๆเรามาตลอดเลยแล้วกันนะครับ ก็คือขอบคุณมากที่ยังอยู่เคียงข้างเราตลอด แล้วก็เอ่อถ้าไม่มีพวกคุณทุกคนก็คงไม่มีเราทั้งแปดคนในวันนี้นะครับ ฝากช่องทางติดตามคือ Channel YouTube ที วี Thunder Official แล้วก็ในเพจ La Banda Thailand ด้วยนะครับ ไอ จี เอ็ม ที ซี Game ครับ
ไม่ครบดี
ทำไมนั้น
คนเดียวละ เอางี้เข้าไปดูใน ดี เจ นุ้ย ดี เจ เอ็น ยู ไอ นะฮะ เดี๋ยวคุณก็จะได้ตามเกือบทุกคนได้
ก็อยากอยากขอพูดเรื่องอยากขอพูดเรื่องซิงเกิลอีกนิดนึงครับ ก็คือสำหรับซิงเกิลนี้เนี่ยเราได้ผู้กำเอ่อเราได้โปรดิวเซอร์ครับก็คือพี่โจเหมือนเพชรแล้วก็พี่เบล ซึ่งเป็นผู้กำกับจาก จี เอ็ม เอ็ม Grammy ครับมาทำเพลงให้พวกเราด้วยครับก็อยากจะขอขอบคุณพี่ๆทุกคนแล้วก็ขอบคุณ Grammy ด้วยครับ
แล้วก็ติดตาม ไอ จี ของนิวด้วย
ครับผมนพรุษนิวนะครับ ถ้าจะกดไม่เป็นเดี๋ยวไว้หลังไมค์แล้วกัน
เออเอาดิเอาดิ
เอาแล้วเนาะ
ครับเรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวขอถ่ายภาพพี่นุ้ยอยู่ตรงกลาง
ขอบคุณครับพี่นุ้ย
ยืนรอยืนอย่างนี้แหละขอแบกตรงกลาง
พี่บอกว่าอยู่หน้าดีกว่า
อยู่ตรงนี้ดีแล้วทีเอ็ม
เออเดี๋ยวพี่ไปลงโอเค
แล้วอันนี้สไตล์อะไร
เอาท่าเดียวกันครับ
บอยแบนด์บอยแบนด์มีเก้าคนโอเคครับหนึ่งสองอ่ะอีกรูปนะหนึ่งสองอีกรูปครับหนึ่งสองโอ้สวยเวอร์อีกรูปครับหนึ่งสอง
โอเค
เอาไหม
พี่สักรูปนะ
สิบโมงครึ่งอย่างฉันก็ไป
ยัง
อุ้ยสวยสวยสวย
ก็รูปนี้แหละ
สวยเอาละเออแล้วรูปรวมอันนี้ไม่ดีเหรอ
มันแคบแล้วก็มันไม่ไม่ไม่งดงามพอ
โอเค
เดี๋ยว
นี่วันนี้ไม่มีดาราคนอื่นมาแล้วเหรออ่ะถามตรงๆ
พี่เนทพี่เนทยังขึ้น
ไม่มีแล้วเนาะ
ขึ้นยังไม่
เออถึงว่าถ่ายใหญ่เลยอ่ะถ่ายนี้ใหญ่เลยอ่ะเป็นยังไงกันเนี่ยฮะคุณ
ได้
มีอะไรไหมไม่มีอะไรเนาะ
อันนี้ไง เดี๋ยวรอก่อนแป๊บนึงพี่นุ้ยพอดียัง
ได้ได้
แต่ที่ไม่เข้าเลย
ได้ไม่ไม่ชิว
นี่ไลฟ์คนนี้ก่อนทักให้เขาคุยกับแฟนๆ
สวัสดีฮะ ตามนุ้ยหรือยัง ดี เจ เอ็น ยู ไอ ตามหรือยังฮะใน Facebook กำลังขึ้นเลยช่วงนี้กำลังอุ้ยคนกำลัง follow เยอะเลยอ่ะ คนดูกี่คนละ
สองร้อย
สองร้อยคน อุ้ยเสียหน้าทีวีทันเดอร์มากเลยอ่ะทีวีทันเดอร์เขาต้องคนดูเป็นหมื่น
เขามีก่อนหน้านี้
สองร้อยคน
แล้วตอนที่โชว์อ่ะ
ทำไมทำไมไม่กดแชร์ให้เพื่อนดูกันล่ะฮะ
กดสิ
เพราะอะไรทำไมคุณถึงไม่กดแชร์กัน
เขาบอกว่านุ้ยดูมีความสุขมากมายเลยอยู่ใกล้กับผู้ชายเนี่ย
สองร้อย คนที่ตรงนี้ ใช่เป็นเรื่องราวดีๆ อย่าลืมติดตามนะฮะ แล้วก็อยากให้ทุกคนที่ติดตามตรงนี้นะฮะ ส่งข้อความมาว่าซีซั่นสองยังไงก็ต้องเป็นนุ้ยนะฮะ ส่งข้อความเข้ามาว่าซีซั่นสองขอเป็นนุ้ยดีเจนุ้ยได้ไหม ส่งเข้ามาทางผู้บริหารทีวีทันเดอร์จะได้เห็น ดีไหมฮะ
เห็นว่าคนเปลี่ยน
เห็นว่า
อ่ะเดี๋ยว insert ก็ได้
น้องชะตะน้องดีครับ
ค่อยๆสูงค่อยๆสูง
ครับเสาดีชิดในครับเสาดีชิดใน
เขาชมว่าน้อง
ตรงกลาง
อ่ะบอกข้าแป๊บกดได้กดได้เอาก็
ปีหน้าเราเปลี่ยนปีก่อน
เปลี่ยนเอกที่
อ๋อ
แต่นุ้ยยังอยู่เอาหาไปรุ่นในรุ่นตู้กัน
พี่ตื่นไหม ได้ครับ ครับ
เดี๋ยวรูปส่งมาสิจะได้
ครับ ไม่ถึง
ตาลอยมากแล้วตอนนี้
ตาลึกแน่นอน
โอเค
ยืนข้างเราซึมซับยืนข้างเรา
ไม่งั้นเบรกนี่ก่อนไหมให้ให้แบบว่าลาลาในไลฟ์ก่อนจะได้ปิดแล้ว
ไปต่อไหนต่อ
ลงไปสีสันแต่ว่าลงไปแค่สวัสดีเฉย
คุยในไลฟ์
ได้ได้
เมย์เดี๋ยวขอ
จะสั่งอาหารเหรอ
ขอ
ขอขอเบรกกับไลฟ์กัน
ขอเบรกไลฟ์แบบให้น้องพูดหน่อยก่อนนะ ไปบอกความบอกความรู้สึกกันหน่อยที่มาวันนี้แล้วก็ลา
ขอขอขอไลฟ์
พี่เต็ม
เดี๋ยวบอกบอกความรู้สึกกับคนในเพจหน่อยแล้วก็ลา
หนาว
สวัสดีคนในเพจหน่อย
หนึ่งสองสามสวัสดีครับ
กับพวกเรา
วง
ไม่ไม่ไม่ขอขอให้ชัยทัศน์ออกเสียงได้ไหม
CHANCE
กล้องมัน
ต่ำต่ำ
อ่ะ
สตาร์เข้ามาหน่อย
เดี๋ยวไม่เด่นนะอยากเด่นนะ
อ่ะทำไม
ใครก็ได้พูดก็พูดไปเลยค่ะทักทายคนในเพจเฉยๆ
สวัสดีครับทุกคนนะฮะวันนี้นะฮะ
สวัสดีครับ
ได้ดูเรากันหรือเปล่าดูทันหรือเปล่า
ได้ดูเรากันหรือเปล่าดูทันหรือเปล่า
จะพูดคอปปี้ทำไม
รู้รู้สึกยังไงที่ได้ชนะ
รู้สึกตื่นเต้นครับวันนี้ เมื่อกี้ก็เสียงสั่นนิดหน่อยครับ
ถ้าไม่มี
ไม่หน่อยนะ
อะไรนะ
ไม่มีกล้อง
ไม่มีกล้องก็ตื่น มีปัญหานะ
ครับ เป็นไงบ้างครับ ได้ดูเรื่องเล่าเช้านี้ไหม
คอมเมนต์ว่าอะไรบ้างครับตอนนี้
ถามถามว่ารู้สึกยังไงที่ที่ได้มาวันนี้เปิดตัวเป็นวันแรกแปดคน
อืมแล้วก็
ผมเคยมาที่นี่ครั้งแรกเลย
จะเปลี่ยนไปทำไม
หลายคนก็มามาครั้งแรกหลายคนมาแล้ว
มีใครมาครั้งแรกบ้างครับ
ผมครับ
ผมครับ
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวบอบอส
ครับ
ไม่ตอนนั้นอ้วนไง
เออ
ตอนนี้ผอมไง
ก็เป็นคนละคนไง
ตอนนี้ผอมแล้ว
ว่าไม่ได้
ผอมแล้วครับนี่ผอมแล้วหรอผอมแล้วครับเนี่ยไม่เชื่อดู
เรียกว่าเรียกว่า
บอบอสเชิญเชิญข้างหน้าหน่อยครับ
อ่าไม่เป็นไรเขาอยู่นี่ดีแล้ว
ครับ ก็เราก็ตื่นเช้ากันมากนะวันนี้
บอกพี่บอกมีคน
ไปเรื่องเล่าเย็นนี้ดีกว่าครับ
พี่เต็มพูดชื่อวงหน่อย
เออพี่เต็มรู้หรือยังครับว่าเราชื่อวงอะไรฮะ
ซื้อซื้อ
ครับ
Chance
เออ
ถ้าออกเสียงซือ
แต่แต่แต่ยังไม่ชัดเท่าพี่ชายทัศน์นะ
ทุตะ
ขอใช้ทัดหนึ่งรอบครับ
พี่ชายทัศน์หนึ่งรอบ
Chance
เออ
เมื่อวานยังเป็นเชนอยู่เลย
สำเนียงติดระนองนิดนึงนะ
แม่งเปลี่ยนชื่อวงทุกวันเลย
ครับ
มีคนบอกบอบอสผอมแล้วจริง
แน่เห็นไหมไม่เชื่อ
มามา
ดำนะ
มาตัวจริง
มายืนตรงนี้นี่
มายืนข้างหน้านี่มา
อยู่นี่ดีแล้ว
นะฮะ ก็ฝากซิงเกิลของพวกเราด้วย
ครับ
ครับผม
ครับ
ไหนร้องร้องร้องเพลงให้คนในเพจฟังหน่อยสำหรับ
เอามาท่อนฮุก
เอาฮุกเดียวใช่ปะ
เออฮุกเดียว
เดียวฮุกเดียว
ฮุกเดียว
เซต
ฉันขอโอกาสจากเธอแค่สักครั้ง และไม่จำเป็นต้องคาดหวัง แต่จะขอจริงจังให้เธอดู ฉันขอโอกาสจากเธอเพียงครั้งเดียวถ้าเธอจะเลี้ยวมามองว่าฉันจริงๆนั้นเป็นยังไง ต่อให้ต้องบุกน้ำลุยไฟ ฉันก็ยอม
บ๊ายบายคน
บ๊ายบายครับ
ฟังคือจุดจุดจุด
เห็นเชียร์แล้ว
เดี๋ยวไปเจอกันรายการ
อันนี้ทาง YouTube ลง Official เอ็ม วี แรกของพวกเราไปแล้วนะ
ทุกคนครับ